เรื่องเล่าหมอบีกับเคสที่จบไม่ได้ เป็นกระแสที่ฮือฮาในโลกโซเชียลอย่างมาก คอมเมนต์ถล่มทลายกันเลยทีเดียว เหล่า เอฟ ซี ของหมอบีต่างเม้นต่างๆนานาว่า จะรอติดตามตอนจบนะคะ น้องอีกคนจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนใครที่ไม่ทันฟังเคสนี้ วันนี้ทางช่องจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ เริ่มด้วยหมอบีไปงานกับหลวงพ่ออลงกต แล้วจู่ๆก็มีเคสเคสหนึ่งเดินเข้ามาหาหมอบี เป็นผู้ชายนะคะ เดินมากับลูกคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็คือพ่อของเด็กคนนั้นนั่นเอง พ่อของเด็กเล่าว่า ลูกเขาอีกคนหนึ่งเพิ่งแขวนคอตาย แล้วแม่ของเด็กก็เป็นคนเปิดประตูเข้าไปเห็นลูก ซึ่งแขวนคอตายอยู่ ลูกเพิ่งอายุสิบกว่าขวบเอง พวกเราช็อกกันทั้งบ้าน มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมาก ส่วนตัวพ่อแล้ว พ่อเป็นคนไม่ทำบุญ ไม่เชื่อเรื่องผี แต่เชื่อในการกระทำของตัวเอง แล้วเขาก็สอนให้ลูกๆทุกคนในบ้าน ไม่ต้องเชื่อด้วย แต่ปรากฏว่า ลูกเขาคนเล็กอีกคน ซึ่งอายุยังน้อย ยังเด็กมากๆ มีอาการแปลกๆ บางทีก็น้ำตาซึมๆ ตาแดงๆ ร้องไห้ พูดจาไม่รู้เรื่อง มีอาการเพ้อๆ ลึกๆแล้ว พ่อก็คิดว่า น้องเขาคงคิดถึงพี่เขานั่นแหละ แต่ปรากฏว่า น้องบอกที่ซ่อนกุญแจในเก๊กของห้องของพี่เขาได้ แล้วก็ฝากบอกพ่ออย่างงู้นอย่างนี้ ฝากบอกแม่อย่างงู้นอย่างนี้ คำพูดของเด็กจะออกมาเป็นตอนๆ เป็นคำๆ โดยที่พ่อเขาแบบไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เขาเลยมาหาหมอบี เพราะเขาทุกข์ใจมาก เขาอยากจะรู้ว่าลูกของเขาเป็นยังไงมั่ง ต้องการอะไร หมอบีด้วยความที่วันนั้นงานดูยุ่งๆ ก็เลยบอกพ่อเขาไปว่า ไม่ต้องเศร้านะครับ ลูกจากไปแล้ว ว่าลูกตายแล้ว ไม่ควรจะรั้งเอาไว้ เพราะว่าไปแล้ว จากไปแล้ว หมอบีก็ให้ข้อคิด ให้คำสอน ปล่อยวาง คุยไปเรื่อยๆจนจบ หมอบีก็สังเกตเห็นเด็กที่พ่อเขาพามาเนี่ย มีอาการแปลกๆ ตาแดงๆ น้ำตาคลอๆ พูดเสียงแปลกๆ พูดว่าช่วยด้วย หมอบีก็คิดในใจ เออ เราก็ช่วยแล้วอะเนอะ พูดให้พ่อแม่เขาปลงๆได้อะไรแบบนี้ แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับ พ่อเขาก็กลับ หมอบีก็ไปทำงานที่เหลือต่อให้เสร็จ มันก็เหมือนกับว่าเด็กเขาทิ้งคำปริศนาเอาไว้ คำว่าช่วยด้วย หมอบีติดคำนี้อยู่ในใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็ผ่านไปอีกวัน มาคราวนี้ คนที่มาคือคุณแม่ แม่พาน้องคนหนึ่งมาด้วย รูปลักษณ์ภายนอก ก็ดูออกเลยว่าไม่ใช่ลูก พอคุณแม่เข้ามา ก็มาเล่าใหม่ เล่าว่า เนี่ยนะ ลูกของเขาผูกคอตาย ผูกคอตายที่ประตู แล้วตัวเองก็เปิดประตูเข้าไปเห็น เขาก็บอกว่า ลูกคนเล็กของเขานะ อายุเท่านู้นเท่านี้ หมอบีก็แบบ เอ๊ะ มันดูแปลงๆ หมอบีก็เลยถามไปว่า ใช่เรื่องเดียวกับพี่ผู้ชายคนนั้นหรือไม่ ปรากฏว่าเป็นเรื่องเดียวกัน คุณแม่เองก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อมาหาหมอบี เพราะไม่ได้คุยกันมาก่อน คุณแม่ก็เล่าเพิ่มเติมอีกว่า ในวันเผาน้อง ในขณะที่วันเผาจริง คุณแม่นั่งอยู่ จู่ๆ ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งเข้ามาหา วิ่งเข้ามากอด ร้องห่มร้องไห้ แล้วก็เรียกว่า แม่จ๋า ตัวแม่เองนั้นก็รู้สึกช็อก ทำอะไรไม่ถูก ดูงงๆ แต่ในใจลึกๆ ก็รู้สึกว่า นี่แหละลูก ลูกต้องเข้ามาสิงร่างของเด็กผู้หญิงคนนี้แน่ๆ จากนั้น เราแม่ลูกก็กอดกันกลม ร้องไห้กันใหญ่ จากนั้นเด็กผู้หญิงที่เข้ามากอดก็เป็นลมล้มลงไป ญาติที่มาด้วยกัน ก็พากันขอเบอร์โทรติดต่อทิ้งเอาไว้ให้ หลังจากนั้น สองสามวัน เด็กคนนั้นก็โทรมาหา เด็กที่ซึ่งไม่เคยรู้จักกันเลย ไม่ใช่เพื่อนของลูกด้วย ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น เขาก็โทรมา บอกให้เก็บ อันนั้นอันนี้ รองเท้าอันนี้ต้องอยู่ตรงนั้นนะ ขอโทษพ่อนะ ที่เป็นแบบนี้ อย่าลืมยา นู่นนี่นั่น คือ แบบ เป็นไปไม่ได้เลยที่ใครจะรู้ขนาดนั้น แม่เขาก็ช็อก ช็อกจนผมร่วงไปครึ่งหัว คือแบบ ไม่รู้เลยว่านี่มันคืออะไร เกิดอะไรขึ้น เขาก็เข้ามาหาหมอบี แล้วก็นั่งคุยกันอยู่สักพัก เราก็เลยเห็นว่า เฮ้ย น้องคนนี้ไม่ปกติอีกแล้ว ถามอะไรก็ไม่ตอบ ก้มหน้านิ่งๆ เศร้าๆ หมอบีก็คุยกับคุณแม่ว่า ให้ปล่อยวางนะ นู่นนี่นั่น พอคุยสักพักก่อนจะกลับ น้องคนนี้ซึ่งไม่เคยพูดอะไร อยู่ดีๆ ก็พูดขึ้นมาว่า ช่วยด้วย หมอบีก็แบบ เอ๊ะ มันคำเดิมเลยนี่ คำเหมือนกับเด็กที่พูดไว้เมื่อคราวก่อน มันแปลกๆ หมอบีก็เลยไปถามว่า จะให้ช่วยอะไร ให้ช่วยยังไง เขาก็พูดว่า เดี๋ยวมาหาอีก จากนั้นเขาก็กลับมาหาอีกครั้ง คราวนี้ มาทั้งพ่อ แม่ ลูก และชายแปลกหน้าอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ หมอบีก็เริ่มพูดคุยกับพ่อแม่อีกครั้งหนึ่ง พ่อแม่ก็คุยแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆนานา หมอบีก็รู้สึกว่า บ้านนี้ไม่ปกติแน่นอน แล้วก็แบบอยากให้ช่วยลูกเขาหน่อย ตกลงมันติดค้างอะไร ยังรู้สึกว่าลูกเขาทุกข์ใจ จากไปแบบค้างๆคาๆยังรู้สึกว่าติดอะไรสักอย่าง ผู้ชายตัวละครใหม่ที่พามาด้วยก็ไม่ยอมพูดอะไร ถามอะไรก็ไม่ตอบ พ่อแม่เขาก็บอกเนี่ยมันหนักกว่าเดิม ลูกเขาจะเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆ ไปหาคนนู้นคนนี้ที่แบบไม่มีความสัมพันธ์กันเลย ไม่เกี่ยวดองอะไรกันเลย ไม่ใช่ญาติ ไม่รู้จัก พยายามจะหาร่าง เพื่อสื่อสารกับพ่อแม่ให้ได้ หมอบีก็เลยไปจับผู้ชายคนนั้นมานั่งคุยกัน ผู้ชายเขาก็ร้องไห้ แล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง จับใจความอะไรไม่ได้เลย แล้วก็พูดออกมาคำหนึ่งว่า ช่วยด้วย keyword เดิม เหมือนเดิม หมอบีก็แบบ แล้วจะให้ช่วยอะไร คืออะไร แล้วก็พูดประมาณเนี่ย รู้ใช่ไหม ว่าการฆ่าตัวตาย มันบาป มันไปไหนไม่ได้ มันทุกข์ทรมาน อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่เขาก็ไม่ตอบอะไร หนำซ้ำยังร้องไห้หนักกว่าเดิม หมอบีก็เลยรู้สึกแปลกใจ เลยถามไปตรงๆคำหนึ่งว่า ไม่ได้ฆ่าตัวตายใช่ไหม แค่นั้นแหละ ผู้ชายคนนั้นก็พยักหน้า พยักหน้าแรงมากๆ แล้วก็ร้องไห้ หมอบีก็แปลกใจ เอ๊ะ แล้วยังไง พ่อแม่มาบอกว่าลูกฆ่าตัวตาย ผูกคอตาย แล้วลงคือไม่ได้ฆ่าตัวตาย แล้วแบบมันคือฆาตกร ฆาตกรรม หรือว่าอะไรยังไง กอนก็อยู่ในหัวของหมอบีตลอด หมอบีก็เลยตอบไปว่า โอเค งั้นไม่ต้องห่วง อยากมาบอกอะไรให้มาหาได้เลย หมอบีอนุญาต ไม่ต้องไปเข้าร่างใครเขาแล้ว มันบาป หลังจากที่ผู้ชายคนนั้นได้ฟังคำที่หมอบีอนุญาตให้เข้ามาสื่อสารกับหมอบีได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านอะไรทั้งนั้น เขาก็ยิ้มขึ้นมา แล้วผู้ชายคนนั้นก็สลบไป เรื่องราวของเคสนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่ได้เข้ามาสื่ออะไรกับหมอบีเพิ่มเติม และพ่อแม่ก็ไม่ได้เข้ามาติดต่อกับหมอบีอีก มันก็เลยยังค้างๆคาๆ ไม่รู้ว่าจะจบแบบไหน รู้แต่เพียงว่า น้องไม่ได้ฆ่าตัวตาย ชาวเน็ต โลกโซเชียล ต่างก็คอมเมนต์ต่างๆนานาว่า จะรอติดตามตอนต่อไปนะคะ เป็นห่วงน้องคนเล็กจังเลย ว่าจะเป็นยังไงมั่ง หากน้องไม่ได้ฆ่าตัวตาย แล้วใครฆ่า ฆาตกรยังอยู่ในบ้านนั้นอยู่ไหม หรือแท้จริงแล้ว เป็นใครกันแน่